ทุกคนเราใช้เซรั่มมาขวดหนึ่งคือดีมาก ผิวนุ่มหน้าใสอิ่มฟูเวอร์ เป็น extra serum ของแบรนด์โซราที่ซื้อมาใช้เนี่ยเพราะเขาเคลมว่าเป็นสูตรอ่อนโยน ผิวบอบบางแพ้ง่ายแบบเราใช้ได้ แถมเขายังมีสารสกัดจากธรรมชาติถึง 8 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นรกม้า โหระพาป่า ผลเชอรี่ ต้นแมกโนเลีย สาหร่ายสีน้ำตาล ต้นซาลิกแอลบา และวิตามิน B3 ที่ช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึก ฟื้นฟูผิวเสียและสร้างเกราะป้องกันให้กับผิว ส่วนตัวเนื้อเซรั่มเขาซึมไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มันไม่อุดตัน แค่ทาเซรั่มเป็นประจำต่อเนื่องเช้าเย็นนะ รู้สึกได้เลยว่าหน้าใสขึ้น จุดด่างดำก็จางลง สิวยุบ ผิวนุ่มชุ่มชื้น รูขุมขนก็กระชับ ผิวแลดูสุขภาพดีแบบสุดๆ บอกเลยว่าขวดนี้ขวดเดียวจบทุกปัญหาผิวไม่ต้องเปลืองเงินใช้หลายตัวเลยค่ะ ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะทุกคนที่เพจ Facebook ที่ขึ้นตามนี้เลยค่ะ